คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์จิตวิญญาณของข้าพงหลายเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ข้าพงหลายลี้ภัยอยู่ใต้ร่มปีกของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงเป็นที่ยกย่องเหนือฟ้าสวรรค์ขอพระสิริของพระองค์อยู่ทั่วแผ่นดินโลกคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่จะถวายโมทนาพระคุณพระองค์ท่ามกลางประชาชาติเหล่าธรรมิกชนจะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่าถ้าผู้ใดไม่ฟังพระบัญญัติแม้คำอธิษฐานของเขาก็เป็นสิ่งน่าเกลียดน่าชังและบุคคลที่ซ่อนการละเมิดของตนจะไม่จำเริญแต่บุคคลที่สารภาพและทิ้งความชั่วเสียก็จะได้ความกรุณาขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสำแดงความรักและความห่วงใยต่อข้าพงศ์ทั้งหลายด้วยพระคำที่ทรงตรัสสั่งสอนและตักเตือนเพื่อให้ข้าพงศ์หลายดำเนินชีวิตให้เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าเมื่อใจไม่สะอาดเมื่อใจสกปรกปากก็จะเทคำอธิษฐานที่เป็นมลทินออกมาเพราะทุกๆคำที่ออกมาจากปากนั้นก็ออกมาจากใจและยังส่งผลให้การประพฤติต่างๆเป็นที่น่าเกลียดน่าชังต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์เหตุเพราะได้ยกอวัยวะไปใช้ในการอาธรรมก่อคดีบาปซ้อนบาปวันแล้ววันเล่า ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ ภายในข้าพงหลายทุกๆคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอไฟแห่งการเจิมที่มาจากการทรงสถิตขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์สร้างใจที่ร้อนรนในฝ่ายวิญญาณให้แก่ประชากรของพระองค์ในทุกๆคริสตจักรในวันนี้และขอพระองค์ทรงนำและทรงรับรองข้าพระองค์หลายเพื่อให้ทุกๆคนได้มีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ตามของประทานตามความเหมาะสมซึ่งพระองค์ได้ทรงกำหนดแผนงานกับพระองค์ไว้แล้วในแต่ละคนตามชอบพระทัยของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเจิมทีมนมัสการให้เต็มล้นด้วยไฟของพระวิญญาณขอให้ทุกๆบทเพลงนมัสการในวันนี้นั้นชูใจและละลมใจจิตใจของพระองค์หลายข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงเจิมผู้เทศนาให้กล่าวพระวจนะด้วยใจที่กล้าหาญและกล้าใช้สิทธิอำนาจพระนามพระเยซูในการสั่งสอนว่ากล่าวและตักเตือนสมาชิกทุกๆคนในทุกๆคริสตจักรด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน